โน่สรุปแล้วเย็นเนี่ยแกจะไม่ไปเล่น Freefire บ้านฉันจริงเหรอวะหรือว่าไปดูช่อง NXT ด้วยกันก็ได้นะเว้ยแกไม่ไปบ้านฉันนานแล้วนะเหงาอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยววันอื่นแล้วกันวันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายว่ะแม่ใช้ไปหาหมออ่ะ
โอ้ยงั้นก็ช่วยไม่ได้แต่พูดถึงเรื่องโรงพยาบาลอะเมื่ออาทิตย์ก่อนอะฉันก็เพิ่งไปมาเหมือนกันนะเว้ยโรงพยาบาลเนี่ย
เอาแกไปโรงพยาบาลทำไมอ่ะ
ช่วงนั้นฉันรู้สึกว่าฉันขี้ลืมอะก็เลยอยากให้หมอเช็คดูแต่พอไปถึงอะดันไม่เจอ
จะเล่นมุกไม่เจอหมอใช่ไหมไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ใช่ไม่เจอหมอ
อ้าวแล้วแกไม่เจออะไรวะ
หมออะเจอตรวจเสร็จแล้วด้วยแต่พอลงมาปุ๊บที่ลานจอดรถรถหายไม่เจอรถ
เอ้าซวยเลยดิแบบนั้นน่ะ
ก็สวยดีวะฉันนะโวยวายลั่นโรงพยาบาลเลย
อุ้ย
และฉันก็รีบโทรแจ้งความเลยตำรวจมาโคตรช้าเลยกว่าจะมากันน่ะ
เออแล้วไงต่อวะ
และพอตำรวจมาใช่ไหมตำรวจมันก็ขอดูกล้องวงจรปิดและสุดท้ายก็ได้เห็น
เฮ้ยได้เห็นหน้าคนร้ายแล้วดิ
เปล่าเห็นว่าฉันนั่งแท็กซี่มาไม่ได้เอารถมาหรอก
เอ้าไอ้นี่
<laughs> หมอก็เลยเรียกเข้าไปสแกนดูสมองเลยอะ
โอ้ยคุยกับแกแล้วปวดหัวจริงๆว่ะมีวันไหนไหมเนี่ยที่ฉันคุยกับแกแล้วจะไม่ปวดหัวเนี่ยฮะ
ว่าแต่ฉันอะสงสัยมานานละว่าแกใช่ไหมที่เป็นคนชอบดูคลิป nnext แล้วก็ไม่ชอบกดไลค์ให้เขาอะ
เอ้ยไอ้บ้า
ต้องใช่แน่ๆเลยทำไมแกเป็นคนแบบนี้วะฮะแค่กดไลค์ให้เขาหน่อยไม่ได้เหรอ
ไอ้ก้าฉันกดไลค์ทุกวันเว้ยฉันน่ะดูทุกวันกดไลค์ทุกคลิป
งั้นก็ดีทำต่อไปแล้วกัน
เฮ้ยลินมาลินมาแกบังฉันหน่อย
สวยแล้วไอ้โน่
แกเงียบเงียบดิวะ
อ่ะเอ้า เดินผ่านไปเฉยเลยว่ะนี่ไม่เห็นแกจริงเหรอวะเนี่ย
เออนั่นดิทำไมวันนี้ถึงไม่เห็นฉันวะ
หรือว่าลีนเขาลืมเอาตามาโรงเรียนด้วยวะ
โอ้ยไอ้บ้าหยุดเวลาล่าคอลเลกชันโคโนสามารถมาเปิดกล่องรับไอเทมหรือรับโทเค็นเพื่อนำมาแลกของรางวัลได้แล้วตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมจนถึง 26 ธันวาคมนี้ ซิ่งล่าข้ามกาลเวลาออกไปซิ่งกับหวานใจนักล่าค่าหัวเป็นเจ้าของเซ็ตสุดหล่อและไอเทมดีๆอีกมากมายได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับกิจกรรมใหม่ Free Fire Hero S ร่วมกับมูลนิธิกระจกเงาซื้อไอเทมเพื่อส่งต่อความสุขสมทบทุนซื้อของเล่นวันเด็กสูงสุด 100,000 บาทอย่าลืมกดเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมและช่วยกันสมทบทุนกับ Free Fire และมูลนิธิกระจกเงาเพื่อแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆกันด้วยนะครับมาแล้ว skin อาวุธสมัยร้ายเลือดเย็นสามารถมาเป็นเจ้าของ skin นี้ได้แล้วในราคากล่องละ35เพชรเท่านั้นรีบมาเป็นเจ้าของ skin ดีๆอันนี้กันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ว้ายยายลิน อย่างเธอเนี่ยมาโรงเรียนเช้าๆกับเขาเป็นด้วยเหรอ
เออก็เราก็ไม่สมควรมาโรงเรียนสายไม่ใช่เหรอ
หืมพูดจาแปลกๆนะเธอวันเนี้ยว่าแต่เช้าเนี้ยไม่ไปหาไอ้โน่ของเธอเหรอ
โน่ โน่ไหนเหรอ
เอ้าก็ไอ้โน่ไงแกจะไม่รู้จักได้ไงวะเนี่ย
อ๋อ โน่ โน่ไง จำได้อยู่แล้ว เราก็แค่ล้อเล่นเฉยๆอะแล้วว่าแต่เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เธอชื่ออะไรเหรอ
เอ๊ะนี่ยีลินแกความจำเสื่อมหรือยังไงฮะฉันก็ว่าไง
ว้า วานั่นเอง จำได้อยู่แล้ว ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ ก็ต้องจำได้ดิ ฉันก็แค่หลอกแกเล่นอะวา
อ๋อเออมาแปลกๆนะเนี่ย
<laughs> งั้นวาเราไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ
หืมเข้าห้องเรียนตอนนี้เนี่ยนะยังไม่ได้เข้าแถวเลย
อ๋อ งั้นไปเตรียมตัวเข้าแถวกันเถอะ
ฮะอย่างเธอเนี่ยนะเข้าแถวทุกทีเห็นชวนฉันไปแอบอยู่ในห้องน้ำตลอด
อ๋อ วันนี้รู้สึกอยากเข้าแถวบ้างอะเดี๋ยวโดนครูจับได้
อ๋อเหรอเออว่าแต่เช้าเนี้ยแกไม่ไปหาโน่จริงๆเหรอ
โน่ ทำไมฉันต้องไปหาโน่ด้วยล่ะ
เอ้าก็แกชอบมันนี่ฉันก็เห็นแกตามไปอยู่กับมันทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งกลางวันแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงเลิกตามมันล่ะหรือว่าจะเลิกจีบมันแล้ว
อ๋อ ฉันว่าฉันจะโฟกัสเรื่องเรียนให้มากขึ้นน่ะ
ฮะยีลินแกไปหาหมอบ้างไหมเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นน่ะ
อ๋อล้อเล่นปะโถทำฉันใจหายหมดเลยนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปหาก็ได้
อ๋อเออ
งั้นตอนนี้ไปเข้าแถวกันเถอะ
ไปก็ไป
รอด้วย
จะมีอะไรกินบ้างเนี่ยแม่ข้างล่างมีอะไรกินบ้างเนี่ยหนูหิวแล้วอะ
หิวแล้วเหรอลูกพอดีว่าเมื่อเช้าแคร์เขากินไปหมดแล้วอะดิ
เอ้าแล้วแม่แคร์กินหมดทำไมอะของหนูซื้อไว้ตั้งเยอะ
ก็แคร์เขาได้ไปโรงเรียนนี่นา
แม่แต่ยังไงของหนูก็คือของหนูต่อไปอะแม่ห้ามเอาอาหารของหนูให้ใครกิน
โอ้ยจ้าจ้าจ้าต่อไปแม่จะไม่ให้ใครกินของหนูเลยนะ
เออแล้วตอนเนี้ยหนูจะกินอะไรแล้วเนี่ยหนูหิวจะตายแล้วนะรู้ไหม
โอเคลูกเดี๋ยวแม่ให้คนงานเขาไปซื้ออาหารมาให้ลูกแล้วกันนะแล้วลูกอยากกินอะไรล่ะ
ถ้าเอาจริงๆก็อยากกินสเต็กอะแต่ก็จะรอนานอีกตอนเนี้ยหิวมากๆจนรอไม่ไหวแล้วเอาเป็นว่าแม่ใช้คนงานอะไปซื้อกะเพราไก่ใส่เป็ดเอาเผ็ดๆไม่ใส่พริกมาให้หนูก่อนละกันขอด่วนๆเลยนะ
อะฮะอะไรนะลูก
แม่หนูหิวนะ
โอ้ยโอเคโอเคจ้าลินเดี๋ยวแม่สั่งให้นะ
ฝากเพิ่มไข่แดงให้หนูด้วยนะแม่แต่เอาแต่ไข่แดงนะไข่ขาวห้ามเอามา
อ๋อได้จ้าลูก
เออแม่ว่าแต่ไหนล่ะหมอของแม่
หมอหมออะไรนะลูก
เอา ก็หมอที่จะมารักษาหน้าหนูนี่ไง
อ๋อแม่ติดต่อไปแล้วแหละเห็นหมอเขาบอกว่าจะเข้ามาวันนี้แหละลูก
จะเข้ามาวันนี้แล้วจะเข้ามาตอนไหนล่ะแม่ทำไมแม่ไม่เร่งให้หมอมาหาหนูเร็วๆแม่รู้ไหม การที่หน้าหนูเป็นสิวเนี่ย หนูเสียใจขนาดไหนอะแม่จะปล่อยให้หนูเสียใจแบบนี้เหรอ
โอ้ยไม่หรอกลูกแม่ทนเห็นลูกแม่เสียใจไม่ได้หรอกแต่เชื่อแม่เถอะหมอคนเนี้ยเขาเก่งมากๆเลยแม่รับรองเลยว่าถ้าลูกรักษากับหมอคนนี้นะหน้าของลูกอะต้องกลับมาสวยเหมือนเดิมแน่นอน
ก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นนะแม่ ว่าแต่หมอที่แม่พามาเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
อืมเป็นผู้ชายลูก
ฮะ เอาหมอผู้ชายมาดูแลเรื่องหน้าหนูเนี่ยนะ แล้วหน้าหนูจะหายไหมแม่
หายสิครับถ้าคุณทำตามที่ผมบอกทั้งหมดอะ
เอ้าหมอมาแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับคุณป้า
หวัดดีจ้าหมอ
นี่เหรอ หมอของแม่
นี่ลูกหวัดดีพี่หมอแม็กเขาสิพี่หมอแม็กอะเขาเป็นลูกของเพื่อนแม่เองเขาอะจบหมอจากอเมริกาเลยนะลูกแถมยังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้านผิวพรรณอีกด้วย
หน้าตาแบบนี้เนี่ยนะ
ลีนลูก
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับคุณป้าน้องยังวัยรุ่นอยู่สงสัยคงคุยกันแบบนี้แหละครับ
ยังไงหมอก็อย่าถือสาน้องเลยนะลูก
ครับป้า
แล้วก็ฝากดูแลสิวของลินเขาให้ดีๆเลยนะลูก
ได้ครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยผมก็เห็นมีสิวเม็ดเดียวเองนะครับจริงๆแค่ล้างหน้าให้สะอาดอย่านอนดึกแล้วก็ทาครีมบำรุงนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายแล้วครับเม็ดเดียวเองจริงๆไม่ต้องเอาผมมาดูแลก็ได้นะครับ
เอ้า นี่ เป็นหมอภาษาอะไรฮะ มีคนไข้ให้รักษา แต่กลับจะไม่รักษาซะงั้น
รักษานะมันรักษาแต่สิวของน้องอ่ะมันเล็กนิดเดียวเองพี่เอาเวลาไปรักษาคนอื่นดีกว่ามั้ง
แต่ฉันต้องการให้สิวเม็ดเนี้ย มันหายให้เร็วที่สุด
นี่สิวนะไม่ใช่ฝุ่นที่ล้างปุ๊บก็หายปั๊บเลยอ่ะของแบบเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลากันหน่อย
แต่ฉันไม่ต้องการใช้เวลา แต่ฉันต้องการให้สิวเม็ดเนี้ย มันออกจากหน้าฉันไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยลูกค่อยๆคุยกันนะเอาเป็นว่าลูกหมอก็ฝากดูแลให้น้องมันหน่อยนะถือซะว่าเห็นแก่ป้าแล้วกันนะลูก
เฮ้ยก็ได้ครับป้า
<laughs> ขอบใจนะลูก
ถ้ารักษาฉันไม่หายอ่ะ ฉันจะฟ้องให้นายหมดตัวแน่
<laughs> งั้นก็ได้ถ้างั้นต่อจากเนี้ยเธอจะต้องทำตามที่ฉันสั่งทั้งหมด
หืม
หรือจะไม่ทำ
เฮ้ย ทำก็ได้
ถ้างั้นอย่างแรกอะตามฉันขึ้นไปข้างบนฉันจะขอดูสิวเธอชัดๆก่อน
ฮะ นี่ต้องขึ้นห้องฉันด้วยเหรอ
แล้วจะให้ฉันทำที่ไหนเล่า
เออ
ทำไมฮะคิดอะไร
เปล่าสักหน่อย
ถ้างั้นก็ตามขึ้นมา
เออ
สู้ๆนะลูก
สรุปแล้วไอ้วิชาประวัติศาสตร์ที่ครูเขาถามฉันจะต้องตอบอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกอย่าถามฉันเลยฉันยังไม่รู้จะตอบอะไรเลยเนี่ยให้ทำรายงานได้ยังไงวะให้ไปตอบคำถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันแล้วแบบเนี้ยใครจะไปรู้วะเนี่ย เออ นั่นดิ ฉันก็คิดอยู่เนี่ยโอ้ย
ถ้าเอาตามที่ฉันคิดด้วยฉันว่ายังไงไข่มันต้องเกิดก่อนไก่หรือเปล่าวะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีไข่ใช่ไหมไก่ก็ไม่ได้ฟักออกจากไข่งั้นก็จะไม่มีไก่อะดิ
โอ้ยไอ้โน่และถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะไอ้ไข่ของแกเนี่ยมันจะมาจากอะไรถ้าไม่ได้มาจากไก่งั้นแสดงว่ามันต้องมีไก่ก่อนไงมันต้องมีไก่ก่อนใช่ไหมพอไก่มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันมันก็ออกมาเป็นไข่พอไข่มาปุ๊บมันก็เป็นไก่นี่ไงไก่มาก่อน
อ้าวนี่และไก่ตัวแรกของแกอะมันมาจากไหนอะทำไมไม่ได้มาจากไข่อะ
โอ้ยปวดหัว
สอบตกเลยได้ไหมวิชาเนี้ย
ไม่ได้นะเว้ยถ้าแกไม่ส่งงานเนี่ย50คะแนนเลยนะเว้ยคะแนนเก็บอะ
โอ้ยรายงานบ้าเลยวะ50คะแนนไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันโอ้โหปวดหัวโอ้ยเอาเป็นว่า ลืมเรื่องนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยลอกคนเก่งๆในห้องเอา
โอ้ยชั่ว
เขาไม่ได้เรียกชั่วเขาเรียกฉลาดแกมโกงเว้ย
เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ไหวละฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะ
เออฝากฉี่ด้วย
โอ้เอ้ยลิด เอา
เอ้ยลินนี่ว่ะทำไมเจอแกแล้วไม่ทักเลยวะ
เออ นั่นดิวะ
ทุกทีนะเว้ยถ้าเจอแกจะมาตัวติดแกเป็นปิงเลยแต่วันนี้ทั้งวันอ่ะทั้งเช้ากลางวันและนี่เย็นแล้วเนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้าลินเลยนะเว้ย
เออนั่นดิวะ
หรือว่าลินเขาจะเลิกชอบแกแล้ววะ
หืมชอบฉันมาตั้งนานอยู่ดีๆจะเลิกก็เลิกแบบนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ยก็ไม่แน่นะเว้ยใจผู้หญิงอ่ะ
ฉันว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วว่ะ